เรื่องเล่าเรื่องนี้อาจไม่ใช่เรื่องการเมืองโดยตรง แต่เข้ากับเรื่องนี้มากๆเลยนะคะ ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดเก้า ซัดดัมฮุสเซนเรียกสมาชิกพรรคจำนวนมากเข้าห้องประชุม เขาถือกระดาษขึ้นมา แล้วเริ่มอ่านชื่อทีละคน และทุกครั้งที่มีชื่อถูกเรียก จะมีเจ้าหน้าที่พาคนนั้นเดินออกจากห้อง ซึ่งคุณผู้ชมคงพอเดาได้นะคะว่าพาไปที่ไหน และเพื่ออะไร เพราะหลังจากวันนั้น คนเหล่านั้นก็ไม่มีใครได้กลับมาอีกเลย คนที่ยังนั่งอยู่ในห้องก็ได้แต่มองหน้ากันเงียบๆ บางคนเหงื่อแตก บางคนร้องไห้ เพราะไม่รู้ว่าชื่อของตัวเองจะถูกเรียกเมื่อไหร่ และเมื่อชื่อสุดท้ายสิ้นสุดลง ซัดดัมก็พูดว่า ตอนนี้พรรคของเราบริสุทธิ์แล้ว เหตุการณ์นี้ไม่ใช่แค่เรื่องของอิรักนะคะ แต่มันสะท้อนให้เห็นว่าเมื่ออำนาจรวมอยู่ในมือคนคนเดียว โดยไม่มีใครกล้าทวง สันติภาพก็เป็นเพียงคำสวยๆ ที่ไม่มีอยู่จริง ถ้าคุณเชื่อว่าประวัติศาสตร์ควรถูกเล่าเพื่อไม่ให้มันซ้ำรอย กดติดตามไว้เลยนะคะ เพราะเรื่องแบบนี้โลกไม่ควรลืม